เรืองไกรนี่พอณัฐวุฒิได้รับการแต่งตั้งปุ๊บเรืองไกรมาเลยนะไปร้องกกต.ว่าการแต่งตั้งนาย สุรพงษ์สืบวงลี ตามคำสั่งสำนักนายกไอ้เรื่องเป็นหนึ่งในที่ปรึกษาบ้านพิษเนี่ยนะแล้วก็ณัฐวุฒิสายเกลือ ที่แต่งตั้งล่าสุดเมื่อวันที่ 4 ที่ผ่านมาเนี่ยจะทำให้ความเป็นรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารชินวัตรสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 4 หรือไม่นะเขาก็ยกแนวคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญกรณีนายเศรษฐาทวีสิน ที่เป็นนายกและถูกศาลวินิจฉัยว่า ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเนี่ยนะเนื่องจากไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับโดยบอกว่ากรณีของเศรษฐาเนี่ยต้องพ้นตำแหน่งมีมูลเหตุมาจากการตั้งบุคคลเป็นรัฐมนตรีทั้งที่บุคคลนั้นเคยถูกศาลมีคำสั่งลงโทษจำคุกมานานแล้ว กรณีนี้จึงเป็นการวินิจฉัยในทำนองที่ว่าการที่นายกไปตั้งคนที่มีลักษณะเคยต้องโทษจำคุกดังกล่าวเนี่ย จึงถือว่านายกรัฐมนตรีมีความไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และมีพฤติการอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติการ ตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงนะครับก็คือว่าเอาแนวคำวินิจฉัยของศาลกรณีคุณเศรษฐาตั้งพิชิตชื่นบานมาเพราะว่าณัฐวุฒิเคยถูกศาลพิพากษาจำคุกมาแล้วเช่นเดียวกับนาย
อืมอืม อืม
สุรพงษ์สืบวงลีนะก็เลยเนี่ยเอาสองกรณีนี้ไปยื่นให้กกต.นะครับบอกว่าหากกต.เนี่ยตรวจสอบและเห็นว่าข้อเท็จจริงตามคำร้องมีมูลให้กกต.รีบส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยโดยเร็วนะครับพร้อมทั้งมีคำขอให้ศาลเนี่ยมีคำสั่งให้นางสาวแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยเป็นอย่างอื่นนะครับ
ค่ะ